ตัวนี้เป็นเครื่องกรอง RO ยี่สิบสี่ คิว นะครับ ในส่วนของน้ำเข้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ดูตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ผ่านตัวถัง softener ของพี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อวาล์วเข้ามา อันนี้คือมันจะนำเข้าผ่านผ่านตัวนี้ พี่ก็ต่อท่อเข้าไปเลย ตัวนี้เป็นตัว จุดห้า นิ้ว ก็ต่อต่อเข้ามาแล้วก็มันก็จะผ่านตัวกระบอก Big Blue อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเราจะใส่ใส่ตัวกระบอกไส้กรองมาให้เลยนะฮะ พอพอมันกรองไอ้ตัว softener พี่ปุ๊บอะมันอาจจะมีพวกเศษเล็กๆอะฮะ
อ๋อ
หลุดหลุดเข้าไปใน RO ได้ membrane อะมันก็เลยต้องต้องมีตัวนี้กรอง
ก็เลยต้อง มีตัวนี้ดักไว้ก่อน
ใช่ ดังนั้นตัว
อายุเท่าไหร่พี่อายุอายุงาน
ตัวนี้ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำพี่ด้วย ว่ากรองกรอง
ครับเป็นประปา
เป็นประปาใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าถ้าประปาก็ปกติก็ประมาณสองสามเดือน
ประมาณ ปีหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้จะเปลี่ยนบ่อยอะพี่
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนบ่อยเลยใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนบ่อยเพราะว่ามันเป็นกองตะกอนสมมติว่าน้ำประปามาไม่ดีหรือว่าสารกรองพี่ไม่ค่อยได้ backwash อ่ะ มันก็จะเป็นมันจะตันตันตรงเนี้ย
อืม
เร็วเร็วกว่า อ่าพี่ต้องคอยมามาดูไม่งั้นก็ดู pressure ได้ครับ ถ้าเกิดว่า pressure inlet ตรงเนี้ยมันเริ่มเริ่มสูงอ่ะแสดงว่าไส้กรองนี้มันตัน
ครับ อ๋อ
อ่า ดูมันจะมีดูเกจเกจบอกได้
ครับผม
ก็คือถ้าเกิดว่าตรงนี้มันตันเยอะๆมันเครื่องกรองมันจะจ่ายอัดเข้าไปอะ low pressure อาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
มันจะมี pressure จับอยู่ครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเรา นำเข้าอะครับ ผ่านผ่านตัวกระบอกนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็มันก็จะจ่ายน้ำ จ่ายน้ำวิ่งมาหาปั๊ม
ครับ
ปั๊มก็จะอัดอัดเข้าไปที่ตัวกระบอก vessel RO อ่าแล้วก็ออก น้ำดีอะครับ เวลาเวลามันออกอ่ะมันจะวิ่งมันจะวิ่ง ย้อนเข้ามาหาตัว ตัวเนี้ยฮะ
ครับผม
ตัว gauge
อ๋อ
อ่า แล้วมันจะออกข้างหลัง สองตัวน้ำดีน้ำทิ้ง
ครับผม
พี่ก็ต้องมาต่อ อ่าถ้าดูข้างหน้า permeate permeate ตรงเนี้ยเป็นน้ำดี
อ๋อ
พี่ก็ต่อเข้าถังถังเก็บน้ำดีพี่เลย ส่วนอีกตัวน้ำทิ้ง อ่าก็มีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดู อ่าการต่อไฟก่อนดีกว่า ตัวหน้าตู้ครับ มันก็จะ มีปุ่มอยู่ตรงเนี้ย
ครับผม
ก็จะมีตัว ปุ่ม power
ครับ
เวลาเปิดไฟเข้าเครื่องปุ๊บ มันก็จะมี power ขึ้น
ครับ
อ่า แล้วก็มี system run อ่ะขึ้น
อ่าครับ
แต่ว่าไอ้ปุ่มปุ่มอื่นเนี่ย อันนี้ก็คืออ่าถ้าเกิดไฟขึ้นอ่ะ อันนี้คือน้ำเต็ม เราเราจะมีต่อลูกลอยข้างใน อ่า อันเนี้ย อันนี้คือฝั่งฝั่งน้ำดี น้ำที่ออกจาก RO พี่ต้องต่อลูกลอยจากถังถังที่น้ำดีอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า แล้วพอ อ่า พอน้ำมันเต็มปุ๊บไฟจะขึ้นแล้วก็เครื่องจะตัด ส่วนตรงเนี้ย low pressure alarm คือถ้าเกิดน้ำแรงดันไม่พอ สมมติว่าในกรณีผมบอกว่า
อ๋อตัวนี้มันตัน
อ่าตัวนี้มันตันอะไรเงี้ย แรงดันเข้ามาจ่ายเครื่องไม่พอมันก็จะขึ้นไฟโชว์เหมือนกัน
ครับ
หรือว่า สารกรองตันจ่ายมาแบบว่าน้ำไม่แรงพออ่าเครื่องก็จะไม่ทำงาน ส่วนส่วนตัวนี้ก็เครื่องทำงานก็จะขึ้นเหมือนกันไฟเขียว อ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัว High Pressure
ครับ
ตัวนี้ก็เวลาแรงดันมันตอนตอนขาออกครับแรงดันมันแบบว่ารั่วหรืออะไรเงี้ยฮะ
ครับ
มันก็จะมันก็จะขึ้นเหมือนกันจะให้เรารู้สถานะ แล้วก็ส่วนตัวอ่าอันนี้ flushing flushing ก็เป็นการล้างครับล้างไส้กรอง ระบบมันจะเซตให้ว่าเราเราล้าง ครบกี่นาทีให้เครื่องล้างอัตโนมัติทีหนึ่งส่วนตัวนี้ก็จะเป็น overload overload คือในส่วนของปั๊มถ้าเกิดว่ามันทำงานหนักเกินแล้วก็หนักเกินไป มันอาจจะ
ครับผม
เหมือนว่าหรือว่ามีกระแสลัดวงจรอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มีไฟกระชากอะไรพวกเนี้ยครับหรือว่าเกี่ยวอะไรคือปั๊มนะครับมันก็จะจะช่วยตัดให้มันก็จะขึ้นไฟไฟตรงเนี้ยครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับ manual auto ปกติก็จะหมุนไปทาง auto ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นให้เครื่องทำงานเปิดปิด ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ flushing การล้างไส้กรอง ถ้าพี่หมุนมาฝั่งนี้ก็จะเป็น manual ถ้า manual เมื่อไหร่เราก็เปิดโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้พวก low pressure ในการทำงานอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเปิดให้ manual เลยพี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไปแล้วมันมีระบบอะไรที่แบบว่าเครื่องมันต้องตัด แต่ว่าบังคับให้มันทำงานอ่ะ
ครับ
มันก็จะเสียได้ ก็หมุนมาทาง auto แบบนี้ครับส่วนข้างในเนี่ยถ้าเปิดต่อครับก็ ในนี้ก็จะมีกุญแจล็อกให้นะครับ
ครับผม
กุญแจล็อกแล้วก็ขายึดข้างล่างสี่อัน
อ๋อ
อันนี้ก็ที่ขันของ Big Blue นะครับ ก็อันนี้ในส่วนของตัวตู้ control ข้างในอ่ะเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้อ่ะ
ครับ
ที่ต่อไฟเข้าเข้าสองสองจุดนี้ครับหนึ่งสองใช่ใช่สองยี่สิบก็ตรงแล้วก็มีตรงนี้ฮะ
อ่าครับผมสองร้อยยี่ครับ
อีกสองช่องเนี่ยเป็นเป็นลูกลอย
อ๋อเป็นลูกลอยจากแท้ง
อ่าต่อลูกลอยใช่ใช่จาก full tank เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าน้ำมันเต็มมันก็จะมันก็จะขึ้น อ่าพี่ต่อลูกลอยแต่ถ้า
ครับ
ยังไม่มีลูกลอยจะจะลอง test งานก็ต่อคอมหนึ่งก็ได้ครับ
ครับผมโอเคนึกออก
อ่าต่อคอมได้ให้ให้ไฟครบวงจรครับ
ครับผม
อ่า ส่วนตรงนี้ก็ เบรกเกอร์มีสองตัวก็เบรกเกอร์ของ magnetic กับเบรกเกอร์ของของเข้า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 เครื่อง
อ๋อ ครับ
ก็เปิดสองตัวนี้ฮะ
ครับผม
สองตัวนี้
อ่าก็ทำงานได้เลย
อ่า ก็ทำงานแล้วก็ส่วนตรงนี้ timer เนี่ย มันจะเป็นตัวเปิดตัว solenoid valve ตอนที่ไฟจ่ายเข้าปั๊มอ่ะน้ำมันจะยังไม่ถูกจ่ายเพื่อที่จะเพิ่มแรงดันในระบบ หน่วงเวลาไว้ประมาณห้าวิก็ได้ครับ ส่วนตัวที่สองก็เป็น flushing ตัว membrane นะครับว่าให้ให้ flushing ก่อนที่จะทำงานอ่ะให้ให้ให้ล้างทิ้งก่อน
อืมอืม
น้ำดีมันยังไม่ออกนะฮะล้างไส้กรองออกก่อนประมาณสามนาที แล้วก็สุดท้ายนี่คือ flushing ระหว่างการทำงานเนี่ย ทุกๆสองชั่วโมง เนี่ย สอง เอช สองชั่วโมง
โอเคครับ
พอมันทำงานไป สองชั่วโมงปุ๊บมันก็จะหยุดหยุดระบบแล้วก็ flushing สามนาที พอหลังจากเสร็จสามนาทีปุ๊บมันก็มาทำงานเหมือนเดิมเป็นการล้างไส้กรองไม่ให้ไส้กรองตันนะครับ
ครับผม
อ่าก็ประมาณนี้ฮะ อ่ามีอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเกจก็ตัวนี้ตัว ยี่สิบสี่ คิว ครับอ่าน้ำดีน้ำดีจะขึ้นอยู่ประมาณช่วง สิบหกเนี่ยครับอ่าเราเราเรานี้ แต่พี่พี่ตั้งพี่ก็ลองปรับดูเอาน้ำดีบ้างก็ได้ครับ
ครับ
อ่าน้ำดี ก็น้ำทิ้งเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆมันปรับได้ตรงนี้
อ๋อ
ตัวนี้มันจะสามารถปรับได้ว่าพี่จะเอาน้ำดีน้ำทิ้งเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าค่อยๆหมุนนะฮะ
อ๋อ
ค่อยๆหมุนหมุนทีละนิดนะฮะอ่าหมุนหมุนคลายออก มันจะเป็นตัววาล์วที่ที่ปรับระหว่างน้ำดีน้ำทิ้ง ส่วนตรงนี้ตัวนี้มันมันมันจะสามารถน้ำทิ้งนะครับ มันจะไหลวนกลับมาน้ำดี อ่ามันออกแบบมาให้ แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปไปใช้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัว low pressure กับ high pressure ก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ปรับไปแล้วแล้วน้ำเข้าอ่ะแล้วมันขึ้น low pressure alarm อ่ะอาจจะมีในเรื่องของสารกรองหรือว่าอะไรที่แบบว่าแรงดันไม่พอ แล้วต้องการจะปรับก็มาปรับตัวนี้ช่วยได้ แต่ว่านี่เป็น เป็นกรณีสุดท้ายที่เขามาปรับ เพราะว่ามันจะเป็นตัว ลดลดหรือเพิ่มแรงดันให้ให้มันเตือน
ดีก็มาดูอันนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ต้องมาทำตรงนี้อ่า อ่ามีมีจุดหนึ่งพี่ตัวตัวเนี้ยตอนตอนที่พี่ จ่ายน้ำเข้าตอนแรกอ่ะพี่พี่เปิดหน้าวาล์วไว้แบบนี้ก็ได้ฮะสี่ห้าองศา มันมันมันจะเป็นตัวอั้นอั้นน้ำให้เกิด pressure ครับเดี๋ยวนะ